สำหรับพวกเราที่ดูวิดีโอต่อเนื่องมาแล้วก็ทำการบ้านมาจริงๆนะครับ คือจดเราไปนึกต่อลองต่อมาจริงๆ ก็ก็จะเริ่มรู้อะไรบางอย่าง แต่ตรงนี้เนี่ยเจตนาจริงๆก็คือการที่พวกเราเนี่ยมีใจที่ช่วยกัน แล้วก็ทำให้สิ่งต่างดีขึ้นจริง มันคือมันมันคือพอมีใจเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วเรามาช่วยกันจริงๆ เราจะร่วมเรียนรู้แล้วสิ่งต่างมันก็จะดีขึ้นจริงๆ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ย ภาพนั้นยังไม่เกิดนะครับ แต่การติวเข้มในหมายเลขสิบสองนี้นะครับวิดีโอหมายเลขสิบสองเนี่ย ก็จะเป็นการรับประกัน รับประกันว่าจุดเริ่มต้นซึ่งเร่งรัด แล้วคนที่ไปลองจริงๆเนี่ย เอาแนวทางทั้งสี่ข้อนี้นะครับ ไปลองใช้จริงๆ ก็จะรู้ได้เองจริงๆว่า มันเป็นไปได้ ผมจะเล่าให้ฟังครับ คือลองนานอะแต่มันไม่ใช่นานมากทั้งชีวิตนะแค่แค่ลองไปไม่กี่สิบวันเนี่ยก็จะก็จะรู้ดีได้เองอะนะครับ ก็ข้อที่หนึ่งครับ อันนี้ลอกแบบพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้ามาเลยนะครับก็คือ ท่านบอกลูกศิษย์ว่าถ้าเธอจะมาบวชกับฉันเนี่ยมาสิมาอ่าเธอบวชเสร็จแล้วนะ เธอไปหาที่อยู่ของเธอ ให้มัน สบายอ่ะจะเป็นเรือนว่างก็ดีจะเป็นโคนต้นไม้ก็ดีให้เธอสบายนะครับ ให้ใจกายของเธอแล้วก็สถานที่อ่ะสิ่งแวดล้อมอ่ะมันสบายนะครับ ลดความร้อนรุ่นวุ่นวายในใจนะครับ อะไรที่มันรกตัวอยู่ ลดออกอันนี้พูดมาถึงตัวเราแล้วด้วยนะครับคือบางทีอ่ะเราร้อน ใจมันร้อนรุ่มมันวุ่นวาย เราไปรับข้อมูลรับอะไรมาเยอะเกินจนมันรกหัวไปหมด นะครับ จนอะไรข้อมูลเรื่องราวต่างๆบางทีมันก็ดีนะครับ แต่มันลบไปมันเหมือนกับเหนื่อยมันเป็นประจุที่ค้างอยู่มันทำให้ไม่โล่งนะครับก็ทำให้ตัวเองโล่งโล่งในขั้นต้นก่อนสบายในขั้นต้นก่อนสบายๆนะครับขั้นต้นนะครับต่อไปครับเหมือนกับที่ผมเนี่ย ผมผมตกใจนะพอมาถึงวิดีโอเนี้ยผมผมอัดวิดีโอต่อเนื่องมาไง แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราเราโดนประจุมาเยอะแล้วเราคิดมาเยอะแล้วมันจะล้าๆเรามาอัดวิดีโอนี้จะเอาไงเนี่ยแต่ก็ ลองรับฟังไปนะครับมันคือ มันรวมถึงการวางอะไรด้วยนะครับนี่คือขั้นที่หนึ่งนะครับพร้อมรับดี ขั้นที่สองครับ ละนิวรณ์ นิวรณ์เนี่ยจะเป็นนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าก็ได้นะครับตามที่พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกไว้ตั้งแต่ฟุ้งซ่าน มีความ อะไรอะ ง่วงหาวหาวนอนมีการ เมื่อย มีอะไรผมจำได้ไม่หมดนะแต่ผมจะมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคที่มันฉุดรั้งเราไว้อะจากความปลอดโปร่งโล่งสบายอะ โยนมันทิ้งไปการที่เราคิดมากการที่เราตื่นเต้นฟุ้งซ่านพวกนี้นะครับ โยนทิ้งไปรวมถึงทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงการที่เราปวดเมื่อยด้วย ปวดเมื่อยก็ไปนวดตัวไปรู้ว่าต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่ละนิวรณ์ตรงนี้นะรวมถึงการที่เราไปใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างนี้เป็นต้นนะครับคือ รวมถึงการที่เราเชื่อมั่นว่าดามไม่มีจริงเนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละจริงๆแล้วมันไม่มีจริงหรอกสักวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากไปเพื่อที่ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจมันนะเพื่อที่ต่อไปเนี่ยผมจะไม่คิดมากกับชีวิต จะนอนให้เร็ว จะตื่นให้เร็ว จะใส่ใจการงานให้ดีไม่มีปัญหาด้วยนะ นะครับคือเราไม่เอา อารมณ์ความรู้สึกที่มันร้อนรุ่มที่มันรกในหัวสมองเป็นใหญ่ด้วยนะครับก็แต่ขั้นตอนของการละนิวรณ์นี่คือการละจริงๆคือแบบ ถอด จากเดิมที่เราเริ่มสดชื่นแจ่มใสในขั้นที่หนึ่งพอประมาณแล้วมันจะสดชื่นแจ่มใสมันจะปลอดโปร่งโล่งสบายยิ่งยิ่งขึ้น พอเราตั้งใจที่จะถอนแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้โยนการคิดมากทิ้งไปนะบางอย่างมันต้องคิดไง คิดคิดแบบเพื่อไปแก้ปัญหาจริงๆคิดเพื่อให้เกิดความต้อง ให้สนองความต้องการจริงๆหรือเราจะวางมันก็ได้นะครับบางอย่างมันต้องไปคิดก่อน ไปวิจัยมันอะว่าเออว่าเราควรจะคิดเรื่องนี้ดีไหมเออไม่ใช่อยู่ดีคิดจนวุ่นวายทั้งหมด แต่สุดท้ายได้แต่ความเครียดอันนี้มันก็ไม่ใช่ถูกต้องนะครับจะกลายเป็นคนไม่มีปัญญาไปนะครับต่อไปครับ ขั้นที่สาม ลองฌานลองฌานอ่ะผมพูดซ้ำอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน ประกอบไปด้วยวิตกวิจารวิตกวิจารเนี่ยผมจะแปลเป็นว่าการที่เราสนใจใส่ใจหรือการโฟกัสนะครับสนใจใส่ใจ ยิ่งเราสนใจใส่ใจมากเท่าไหร่นะครับเราสนใจใส่ใจในแนวในแนวที่จะ รู้จักรักและดีกับตัวเราเองมากยิ่งขึ้น เราจะเป็นเจ้านายที่ใส่ใจแล้วก็ใช้งานตัวเราเองเนี่ย สร้างพัฒนาและใช้งานตัวเราเองได้ดียิ่งขึ้น มันกับมันเหมือนกับคนป่าซึ่งใส่ใจโลก จนรู้ที่จะดึงทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆมาผลิตเป็นเครื่องมือ ดึงทรัพยากรแร่ธาตุต่างๆมาผลิตเป็นรถยนต์ ตัวเราเองก็เช่นเดียวกันครับ เราจะใช้แบบเดิมๆที่เราใช้อยู่หรือเราจะเข้าใจมัน ที่พระองค์ท่านสอนให้รู้ตั้งแต่ ตาหูจมูกลิ้นใจกายใจการรับรู้การรู้สึกผัสสะต่างๆนะครับผัสสะก็คือการที่เราไปสัมผัสมันนั่นแหละ จากนั้นเนี่ย เรารับรู้มันมันเกิดการปรุงแต่งเกิดอารมณ์ความรู้สึก เกิดการนึกคิด เกิดการรู้นะครับเกิดการพูดทำอะไรต่อไปสารพัดจนติดเป็นนิสัยในสิ่งที่เราเคยทำบ่อยๆพระองค์ท่านสอนว่าให้เราไปใส่ใจพวกนั้นแล้วจัดระเบียบมันให้มันมีคุณภาพไม่ใช่ให้มันไปเครียดไม่ให้มันไปชนตออะไรประมาณนั้นนะครับทำให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นชีวิตเราก็จะดียิ่งขึ้นนี่คือการลองฌานนะครับจากที่บอกว่าวิตกวิจารก็คือสนใจใส่ใจนะครับท่านบอกให้จัดระเบียบก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะตื่นตัวและมีความสุขรักรู้สึกดีกับมันก็คือปิติสุข ต่อไปก็คืออีกสะอีกคู่หนึ่งก็คืออุเบกขาเอกคตาก็คือเรื่องนี้จะวางเรื่องนี้จะลุยให้ถึงผลจะจับจะเกาะให้แน่นจะเอาให้ดีนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าผมอยากล้อมรั้วแล้ว รวมทีมคนที่จะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ไปด้วยกันที่บอกว่าติดเครื่องสิ่งที่ผมอยากติดเครื่องจริงก็คือตัวเราดีพวกเราดีไปทำให้ทั้งปวงดียิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อไปหลังจากที่เราฝึกตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าคนได้ฌาน แต่ฌานของผมไม่ใช่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่หรือ รูปฌานอรูปฌานหลายๆชั้นนะครับฌานของผมจะเป็นการปรุงที่บอกสามตัวนั่นนะ ให้เหมาะกับการงานตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ฝึกสร้าง การอยู่เล่นเสพ บุญหรือ ปัญญาหรือการรู้แจ้งเห็นจริงผมจะปรุงให้เหมาะสมปรุงให้เหมาะกับสถานการณ์ตรงหน้าการนอนการที่เราจะแบบ คุยกับเพื่อนของเรา จะฝึกผมยังไม่เก่งพี่ยังไม่ได้องค์ฌานฌานของผมจะเป็นฌานปลอมเป็นฌานเบาๆเป็นฌานหลวมๆ นะครับแต่มันก็จะครบทั้ง สนใจใส่ใจ ตื่นตัวและมีความสุข แล้วก็ ทุกเรื่องนี้จะวางนะ เรื่องนี้จะจับให้มั่นนะจะลุยให้ถึงนะแล้วก็จุดที่สี่ครับ คือเจริญธรรมเจริญธรรมเนี่ยจุดแรกที่อยากให้มองก็คือมีอยู่เจ็ดขั้นอารมณ์นามรูปเกิดดับไตรลักษณ์วิราคะนิโรธปฏินิสักขะอันเนี้ยเอามาปรับเนี่ยคนที่ปรับไอ้เจ็ดขั้นนี้จริงๆกับชีวิตนะ จะเป็นเซียนได้ทั้งทางโลกและทางธรรมในเรื่องนั้นๆแต่ผมไม่ได้เป็นเซียนในเรื่องอะไรนะครับถ้าผมจะเป็นเซียนได้ผมก็จะเป็นเซียนในเรื่องของหนึ่ง การอ่านเกมสองการส่งเสริมเซียน ที่เป็นคนเก่งดีใจบุญเนี่ยในด้านต่างๆแล้วมารวมทีมกัน ถ้าผมจะบอกว่าตัวเองจะปฏิบัติไปในเซียนทางด้านไหนก็จะเป็นพวกกองเชียร์ครับต่อไปก็คือ ให้คำนึงถึงหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่เป็น ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท คำนึงถึงศีลสมาธิปัญญาคำนึงคำนึงถึงศรัทธาสติวิริยะเข้ามาประกอบกับศีลสมาธิปัญญาด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยอยากให้ไปมองที่ผมพูดไว้เป็นสูตรห้า สี่ เจ็ด ห้าก็คือ การที่เราไปลงมือทำ มันถึงจะเกิดการเรียนรู้ ลงมือเสร็จ บ่อยๆเกิดฝีมือจากนั้นฉลาดพัฒนาเครื่องมือนำเครื่องมือมาวางต่อเนื่องกันเป็นระบบ จากนั้นฉลาดสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน นะครับนี่คือห้าตัวแรกห้า สี่ เจ็ดใช่ไหมสี่ก็คือคนเราเนี่ย ทำคนเดียวจะให้เกิดสิ่งดีๆได้ง่ายแต่ถ้าเราความนำความถนัดที่หลากหลายมาร่วมกันมันก็จะดีได้ง่ายยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็คือ หนึ่งความถนัดทางด้านเทคนิคความถนัดทางด้าน อ่านเกมทางด้านการเชียร์กันทางด้านการรู้แจ้งเห็นจริงผมก็บอกการปฏิบัติร่วมกันทั้งหมดแล้วเจ็ดก็คืออะไรการเชียร์ที่บอกว่าผมแบ่งการเชียร์เป็น เจ็ดกลุ่ม ให้รู้เชียร์ตนเองเชียร์กันเอง เชียร์จากห่วยเชียร์ต่อยอดเชียร์ประสานเชียร์ เซียนเชียร์ครูเซียน นึกภาพที่คนเราที่มีความเก่งทางด้านต่างๆเนี่ยมารวมตัวกันจนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาความเก่งทางด้านการเกษตรด้านการช่างด้าน เอ ไอ ด้านการอ่านเกมด้านการเชียร์ด้านการแพทย์ มารวมกันเกิดเป็นการเกษตรครบวงจรซึ่ง ทำให้คนที่เข้ามาอยู่ในรั้วเกษตรเนี่ยมีสุขภาพดีด้วยมีทุกสิ่งทุกอย่างในรั้วนั้นน่ะ เจริญงอกงามมีอาหารที่ดี มีรูปแบบชีวิตที่ดีเป็นแหล่งท่องเที่ยวภูมิปัญญาที่ดีด้วยโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจากนั้นนะครับ ให้ไปดู สูตร ห้า สี่ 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 สาม แปด ห้า ก็คือศีลห้า สี่ ก็คือ พรหมวิหารสี่อิทธิบาทสี่สังขวัตถุสี่รวมถึงมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ นะครับก็ รวมถึงการตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิตตั้งตนก็คือมุทาลิ้นคอคางไหล่ทางหลังท้องทวารนะครับประกอบกิจกรรมการงานต่างๆ ตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตก็อยู่ในเรื่องของฌานด้วยนะครับอธิษฐานจิตนะครับการตั้งสัจจะนะครับการตั้งสถานี การติดตั้งติดเครื่องเดินเครื่องต่อยอดยกระดับไอ้เครื่องมือที่เราติดต่อยอดยกระดับสูตร หมูหยองของเราจนกลายเป็นธุรกิจจนกลายเป็นส่งออกได้อะไรประมาณนั้นนะครับแต่มันไม่ใช่หมูหยองซะทีเดียวนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับ อยากให้บอกว่าไอดอลของเรานะครับ สำหรับผมนะก็คือคุณยายคนหนึ่งท่านเดินคุยกับผมท่านบอกว่า เนี่ยรู้ไหมอะไรดีมากเลยการแผ่เมตตานะลูกสมัยก่อนนะยายเครียดกับลูกหลานมากเลยลูกหลาน ไม่รู้ว่ามันจะเรียนจบหรือเปล่าประมาณว่าเกเรอะไรแต่แต่ผมจำไม่ได้ว่าท่านพูดคำไหนนะครับ ก็ท่านก็บอกว่า มาที่วัดท่านสอนให้แผ่เมตตายายก็แผ่ตามแผ่เมตตาแล้วมันก็ดีขึ้นพอพอแผ่ที่วัดเสร็จก็ไปแผ่ที่บ้าน จากนั้นน่ะยายจะมานั่งที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบ่อยๆก็แผ่เมตตา ตอบ หลังจากนั้นไม่ได้ด่าลูกหลานเลย ไม่ได้เครียดกับลูกหลานเลยลูกหลานก็เรียนจนจบปริญญาโทท่านพูดท่านพูดแค่นี้ท่านเป็นคุณยาย อ่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะอยู่กรุงเทพ ท่านเกี่ยวข้องน่าจะเป็นกิจการของครอบครัวใหญ่แหละ เกี่ยวกับโรงเลื่อยโรงไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะไรประมาณนั้นนะเป็นร้านใหญ่เลยแหละนะครับถ้าลูกหลาน ที่ที่ได้ฟังนี้อ่ะลองนึกภาพที่วิดีโอที่เจ็ดเนี่ย ถูกส่งต่อไปเยอะๆนะครับวิดีโอนี้จะส่งต่อญาติบางทีไม่ดูหรอกเพราะว่ามันไม่ต่อเนื่องมาเขาก็จะไม่รู้นะครับจะผ่านเป็นว่าเขาบอกว่าอะไรไม่รู้เรื่องซะมากกว่าแต่ถ้าคนที่ ไปปฏิบัติจริงๆแล้วดึงมาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการงานทั้งหมดนะครับก็จะรู้ได้เองคุณยายแผ่เมตตายังเกิดผลดีขนาดนั้นแต่ถ้าเรามามาลองสี่ สี่ข้อนี้นะครับประกอบกับ เจ็ดขั้นประกอบกับที่ผมบอกมาทั้งหมดนะครับแล้วนำมาปรับปรับปรับใช้แล้วนำมาปรับใช้กับการเรียนรู้ฝึกสร้างของพวกเราและหมู่คณะ กับการอยู่เล่นเสพของพวกเราและหมู่คณะกับบุญ และภูมิปัญญาในระดับต่างๆของพวกเราและหมู่คณะเนี่ยโอ้โห อะไรมันจะเกิดขึ้นครับผมฝันฝันว่าจะเจอใครสักคนที่มามาเล่าให้ผมฟังว่าเออเราจะไปด้วยกันไปดูมาแล้วเนี่ย เราเริ่มซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วเริ่มสร้างทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยไปด้วยกันเลยดามมาสร้างวัดกันสักหนึ่งวัดเรียกว่าวัดนิมนต์ออก ให้พระท่านปฏิบัติตามนี้แหละแต่ท่านไม่ปฏิบัติตามนี้เราก็ไม่ว่าท่านเพราะว่าท่านอยู่ในเพศที่สูงกว่าเรา เราก็แค่บอกว่าขอนิมนต์ออกให้ท่านออกง่ายๆนะเราจะไม่ไปด่าว่าท่านทำผิดอะไรไม่แบบจานพี่ขอแค่ว่าวันที่ท่านมาบวช เราก็นิมนต์ท่านเข้ามา แต่วันไหนที่เราจะนิมนต์ออกขอให้ท่านออกไปได้โดยง่ายแค่นั้นเองครับ เรียกว่าวัดนิมนต์ออกซึ่งก็จะครบทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะครับทั้งเจ็ดขั้นทั้งสี่ ข้ออะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหจะเป็นเนื้อนาบุญของโลกท่านจะบอกเราได้หมดแหละว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับพวกเราครับพี่ครับคืออะไรนะผมก็เป็นคนมีบาปมีกรรมเยอะ ก็อยากจะพึ่ง พึ่งวัดนิมนต์ออกนี่แหละ นะครับก็เลยทำวิดีโอนี้ สาธุขอให้มีโอกาสได้สร้างวัดสักหนึ่งวัดเถอะ จะตั้งชื่อว่าวัดนิมนต์ออกนะครับก็ ตกลงง่ายๆนะครับ เวลาที่เราจะนิมนต์ท่านออกก็ขอให้ท่านออกง่ายๆคือตั้งเป็นกติกาของวัดนี้ไว้เลย นะครับไม่ไม่เกี่ยวว่าท่านท่านทำผิดนะท่านก็ดีของท่านนั่นแหละแต่เราเรารู้สึก เอ้ยเอ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ปฏิบัติตามนี้นะครับท้ายสุดพี่จะรู้เท่าทันวาระจิตตนเองสำหรับคนที่พ้นแล้วจากกามนะครับพ้นแล้วจากการสนุกกับการร่วมเพศ สนุกกับการกินสนุกกับการมีชีวิตที่ดีมุ่งเข้าสู่ไอ้ ธรรมชั้นเลิศเลิศของพระบาทสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าเนี่ย จะเริ่มรู้วาระจิตตนเองได้ดียิ่งขึ้นจากนั้นเนี่ยพลังของการรู้วาระจิตเนี่ย ก็จะเป็นเป็นฌานเป็นตัวรู้เนี่ยจะรู้วาระจิตคนอื่นจะล่วงรู้ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างจะทำได้ในสิ่งต่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพี่ นี่คือแบบ ผมพูดจริงๆนะบุญเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แบบ คิดไปเองไง บุญเนี่ยมันคือสิ่งที่สัมผัสและจับต้องได้จริงๆมันเห็นได้ด้วยตา มันรู้ได้ด้วยใจด้วยเห็นได้ด้วยตาด้วยมันคือสิ่งที่ปรากฏจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของของมั่ว พี่เข้าใจใช่ไหมก็ อธิษฐานจิตขอ สร้างจริงๆอ่ะวัดนิมนต์ออกก็คืออยู่ในชุมชนพลังดีใช่ไหม แกนกลางของชุมชนพลังดีก็คือ วัดนิมนต์ออกแต่ชุมชนพลังดีผมไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า แต่มีผู้ใหญ่ใจดีมาฟังวิดีโอนี้แล้วบอกวัดนิมนต์ออกดำไปสร้างเลยผมสร้างเลยจริงๆนะ คือวัดนี้เนี่ย อาจจะไม่มี พระภิกษุอยู่แม้แต่รูปเดียวก็ได้เพราะหลายท่านอาจจะโดนนิมนต์ออกหมดนะครับแต่ก็จะยังมีอุบาสกอุบาสิกาซึ่ง ปฏิบัติทั้งสี่ขั้นนี้รออยู่ รอใครสักคนที่จะบวชเป็นพระ แล้วปฏิบัติตามสี่ขั้นนี้อย่างจริงจังคือแบบเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเครียดนะครับมันไม่ใช่คือคือการปฏิบัติสมาธิผมอาจจะผิดหลักกับอาจารย์หลายๆท่านที่แบบ นั่งปวดก็ปวดไปเข่าก็แข็งไปอะไรประมาณนี้คือแบบ นั่งให้ทรมานไม่ไม่ใช่พี่คือมันจะนวดตัวได้มันจะเดินได้ มันจะยืดเส้นได้ไม่ผิดออกกำลังกายได้ครับไม่ผิดครับพี่ นะครับถ้าเป็นพระนะถ้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ พ้นจากการถือถืออะไรถือศีลแปดศีลสิบก็มีการร่วมร่วมรักได้แต่พระร่วมไม่ได้นะพี่เพราะว่าถ้าถ้าคุณจะเป็นพระแล้วคุณจะร่วมร่วมรักหรือคุณจะผิดศีลเนี่ยคือผมจะไม่ใช่แบบอะไรอะ จะไม่ไม่ให้ผิดศีลมั่วซั่วแล้วคือบางคนน่ะไปบวชแล้วบอกว่าผิดศีลก็ปลงอาบัติได้จะไม่ให้มั่วซั่วเพราะมันจะเป็นโมฆะบุรุษมันจะเสียสัจจะไม่ใช่ผิดศีลได้สบายแล้วเดี๋ยวเรามาปลงอาบัติเอาอันนั้นน่ะไม่เห็นด้วยมันจะกลายเป็นการสร้างนิสัยเสียมันไม่ใช่พี่นะครับคือพระเนี่ยจะต้องแบบ เป็นเนื้อนาบุญจริงๆถามว่าต้องเคร่งไหมมันไม่ใช่เรื่องเคร่งอ่ะคือเราจะอำนวยความสะดวกให้ท่านเพื่อให้ท่านไม่ผิดศีลไงอย่างท่านไม่จำเป็นต้องจับเงินเลยเพราะว่าทุกคนทำที่อยู่ทำห้องน้ำแบบเลิศหรูอลังการไว้ให้อ่ะเต็มที่ทุกอย่างดีหมดครับบางทีท่านไม่จำเป็นต้องต้องมาเดินบิณฑบาตข้างนอกเลยด้วยซ้ำไปอย่างบางคนบอกว่าอะไรนะการบิณฑบาตคือการโปรดสัตว์แน่นอนการบิณฑบาตคือการโปรดสัตว์ก็คือเปิดโอกาสให้สัตว์ได้ทำทานแล้วก็เปิดโอกาสให้พระเนี่ยได้มาสัมผัสคนเพื่อจะได้ดูว่าวาระจิตของคนน่ะเป็นยังไงจะได้ชี้ให้ตรงจุดคือคือพระเนี่ยท่านสำหรับผมนะก็คือมันไม่เกี่ยวกับการบรรยายธรรมไงคือท่านไม่ต้องบรรยายธรรมแต่ท่านจะชี้ชี้ให้เห็นเลยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มคือผมเป็นคนที่อะไรนะอ่านพระไตรปิฎกมาบ้างพอสมควรก็จะพอรู้อะไรบางอย่างประมาณนั้นอ่ะอันนี้มันลึกไปแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเอาแค่นี้แหละพอแล้วครับ